ค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ที่เขามาชมช่อง รวยแล้วรวยอีก Channel เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ แอดก็สินำตัวเลขดีๆตัวเลขเด็ดมาฝากทาง ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ แอดก็เป็นเพียงสื่อกลางที่นำตัวเลข ดีๆมาฝากทาง ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขที่แอดจะเอาขึ้นหน้าจอนี้เป็นตัวเลข ของปู่พญาจงอางเนาะค่ะเนาะ ที่แอดไปขอพรกับปู่ค่ะ อันนี้คือ ตัวเลขที่ ปู่พญา จงอางเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้ให้โชค มี 361แล้วก็82ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ในงวดประจำวันที่30ธันวาคม2563เนาะค่ะเนาะ ขอให้ทางท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีชัยเด้อค่ะต้อนรับปีใหม่ ค่ะ สำหรับ ตัวเลขต่อไปเป็นตัวเลขจาก แบ่งปันจากหนองคายเนาะค่ะเนาะแม่แพงจากหนองคายค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นก็คำนวณได้81 85 08 88 74 53แล้วก็48ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เสียงแอดอาจจะเปลี่ยนไปเนาะค่ะเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะแอดก็สิทบทวนให้ฟังเนาะค่ะเนาะ81 85 08 88 47 53แล้วก็48ค่ะท่านผู้ชมค่ะ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ เลขแบ่งปันจากหนองคายเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมคะ สำหรับเลขสองตัวล่างเนาะค่ะเนาะ ย้ำเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ 73 05 71 57 33 53 แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันพระเนาะค่ะเนาะ แอดก็เลยได้ทำบายศรีเทพขึ้นถวายเจ้าปู่เจ้าย่าค่ะ แอดก็ได้ทำบายศรีเทพขึ้นถวายองค์เทพเทวา องค์เจ้าปู่ศรีโท เจ้าย่าศรีปทุมมา ปู่นาคา ย่านาคีทุกๆพระองค์เนาะค่ะเนาะ แอดก็เลยเป็นมื้อดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันพระ แอดก็เลยขอพรกับองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ทางท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปช่องรวยแล้วรวยอีก Channel ขอให้มีโชคมีชัยเด้อค่ะ ขอให้ได้มีโชคมีชัยก้อนใหญ่ต้อนรับปีใหม่ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวของแอดเองกะหวังละค่ะท่านผู้ชมค่ะ หวังถูกหวยรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ สามตัวท้ายรางวัลที่ 1 ก็ดีใจแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ สำหรับตัวเลขที่แอดมักนะคะเนาะ มักชอบส่วนตัวค่ะ มี 083 261 ค่ะ สามตัวเนาะค่ะเนาะ ส่วนข้างล่างนั้นเป็น 38 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ที่แอดมักเนาะค่ะเนาะ มักเป็นการส่วนตัวค่ะ ก็เลยนำมาฝากทางท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ อยากมานำบอกกล่าวท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปในมื้อนี้ แอดก็ได้นำตัวเลขดีๆ ตัวเลขเด็ดมาฝากทางท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ทางท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะ แอดก็จะขึ้นหน้าจอให้ทางแฟนช่อง ท่านผู้ชมทุกท่านให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เลขแบ่งปันจากหนองคายค่ะท่านผู้ชมค่ะ มี 81 85 08 88 47 53 48 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ นี่อีกชุดหนึ่งเป็นเลขของปู่พญาจงอางเนาะค่ะเนาะ ที่แอดไปขอพรทางหนองคายค่ะ จังหวัดหนองคาย แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ 36182 ค่ะ อันนี้คือสองตัวล่างเนาะค่ะเนาะ 73 05 71 57 33 แล้วก็ 53 ค่ะ แนวทางหวยรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอพรกับองค์เจ้าปู่ศรีโทเจ้าย่าศรีปทุมมา ให้ทาง FC ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีชัยเด้อค่ะ ต้อนรับปีใหม่ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยกันทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ